ค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาเปลี่ยนมุมกันบ้างเนาะ มาเปลี่ยนเป็นมุมสูง <laughs> สูงมาก แล้วแบบก็ไม่รู้จะทำอะไรอยู่ห้องว่างๆเบื่อมากเลย ก็เลยจะมาร้องเพลง โดราเอม่อนให้ฟังนะคะ ก็ ขอดูเนื้อนะ <laughs> คือดูร้องเพลงอะไรทุกๆเพลงอะพลอยจะดูเนื้อใช่ป่ะ เพราะพลอยเป็นคนที่แบบความจำสั้น จำอะไรแบบชั่วพริบตาเขาไม่ได้ <laughs> ก็เลยต้องดูเนื้อนะคะ เป็นภาษาญี่ปุ่นเนาะ ไม่รู้ถูกผิดก็เอาตามเนื้อเลยแล้วกันนะคะ <coughs> こんなこといいな、できたらいいな、あんな夢こんな夢いっぱいあるけど、みんなみんなみんな叶えてくれる、不思議なポケで叶えてくれる、不思議な好きくりがいな、ハリコプター。อังอังอัง โตเตระไคสุกิโดราเอมอน หาตัวเอง <laughs> แม่งเสียงโคตรเล็กอ่ะเดี๋ยวลองดูก่อนด้วยกันนะ ไม่รู้ได้หรือเปล่า